สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับนัดพบสรกโคกนะคะ วันที่ 21 สิงหาคมนะคะ 2567 เดิมทีดิฉันเคยพูดกับเพื่อนๆเอาไว้ว่าอาจจะไลฟ์สดช่วงเช้านะคะ แล้วภาพคิดที่จะเล่าให้ฟังก็คือเป็นภาพคิดที่คาดการไม่ถึงเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ฉันไลฟ์สดไปคลิปหนึ่ง แล้วก็ได้แจ้งให้กับเพื่อนๆถึงการตื่นรู้ในฝ่ายสายเสรี คือฝ่ายที่ต้องการที่จะกดดันให้รัฐบาลของพนมเปญเนี่ยถอนตัวออกจากโครงการ CLV ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ขณะนี้ ทว่าเราก็จะเห็นว่าทางฝ่ายพนมเปญเนี่ยได้มีการกำราบผู้ต่อต้านอย่างค่อนข้างจะฉับพลันแล้วก็รุนแรงด้วยนะคะ อันนี้เล่าถึงเฉพาะในประเทศ ส่วนการเดินขบวนประท้วงในต่างประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นหรืออย่างเช่นเหตุที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้เนี่ย แกนนำผู้ประท้วงซึ่งมีญาติพี่น้องอยู่ในเขมรหรืออยู่ในพนมเปญเนี่ยก็ล้วนแต่ถูกจับตัวนะคะ ถูกจับตัวไป ฟังดูเหมือนจะรุนแรง เหมือนจะเป็นปัญหาภายในประเทศกัมพูชาเลยทีเดียว แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรากลับพบว่าเพียงแค่1วันเดียวเนี่ยฝ่ายต่างๆของฝ่ายต่อต้าน อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องให้เครดิตกับฝ่ายของจารีตด้วยเช่นกัน ใจจารีตก็คือฝ่ายอำนาจเก่า ประเด็นหนึ่งที่เราจะได้เห็นเลยว่าการต่อสู้ระหว่างฝ่ายใจเสรีแล้วก็ฝ่ายใจจารีตเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในระบอบของพนมเปญตอนนี้เนี่ยเป็นที่คาดการมาแต่ต้นนะคะว่าจารีตเนี่ยก็จะต้องได้รับชัยชนะอยู่ดี100 ปีลบ100 ปีก็จริงๆแล้วระบอบพนมเปญของสมเด็จฮุนเซนยังคงแบบผงาดในอำนาจอย่างยิ่งแล้วครั้งนี้มีความลึกซึ้งอย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย สิ่งที่ดิฉันจะพูดถึงในครั้งนี้ก็คือภาพประกอบที่คุณกำลังเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือบุคคลขวามือคือสมเด็จกลาโหมซอเคง ซึ่งในรัฐบาลของครม.ของสมเด็จธิบดีฮุนมาแน่ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยทางเสรีเธอจะเรียกว่าโลกฮุนมาแน่เฉยๆนะคะ เธอติติงกับเสียมโคกว่าเราไม่ควรจะเรียกใครเป็นสมเด็จสมเด็จอยู่ตลอดเวลาดิฉันก็จะใช้คำของภาษาเขมรคือคำว่าโลกเข้ามาใช้ทีเดียว เพื่อให้มีความเสมอภาคกัน คือต้องเล่าให้ฟังหน่อยว่าในตลอด 4-5 อานัต 4-5 อานัตคือ 4-5 วาระสมัยของการปกครองกัมพูชานับตั้งแต่ 1998 เป็นต้นมาเนี่ยบทบาทของนายซอเข่งหรือโลกซอเข่งเนี่ยก็เริ่มจะขึ้นมาทดแทนในตำแหน่งสูงสุดของประมุขฝ่ายพรรคประชาชนกัมพูชานั่นคือสมเด็จอีกแล้วคือสมเด็จเจียซิมทีนี้เมื่อเจียซิมได้ล่วงลับไปมันเหมือนกับมีการเขาเรียกว่าสืบสันดานกันเลยอะค่ะก็คือเมื่อทายาทของเจียซิมส่วนใหญ่เป็นสตรีเป็นผู้หญิงกับทั้งหมด ฝ่ายเขยก็คือนายซอเข่งก็ขึ้นมาทำหน้าที่แล้วก็เป็นน้องเขยขึ้นมาทำหน้าที่ในตำแหน่งสูงสุดของเจียซิม ทีนี้ก็มีการถ่วงดุลอำนาจกันระหว่าง ฮุนเซนและก็ซอเข่งเรื่อยมาแต่ประเด็นก็คือว่าฝ่ายสายเสรีเนี่ยก็จะ ถึงเวลาที่ตัวเองลุกฮือขึ้นมาหรือว่ามีการประท้วงอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีการปล่อยข่าวอยู่เรื่อยมาเลยว่าเนี่ย ฝ่าย ซอเคงเนี่ยจะเป็นผู้ที่ให้การช่วยเหลือกับผู้ที่ต่อต้านกับระบอบของฮุนเซนไม่ว่าจะเป็นการที่ถ้าหากเกิดการปราบปรามอะไรขึ้นในกลุ่มของผู้ออกมาประท้วงก็ตามแล้วครั้งนี้ก็เช่นกันก็มีการเอ่ยถึงนายซอเข่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีบทบาทใดๆเลยในครม.ของนายฮุนมาแนตแต่ลูกชายของเขาซึ่งดิฉันเคยทำไลฟ์สดไปแล้วเนี่ยชื่อว่า นายซอสกคาเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งแทนของนายซอเข่งแทนพ่อนั่นเองคือตำแหน่ง รัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย ทีนี้เราก็จะได้เห็นว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนายซอสุขาเนี่ยค่อนข้างจะมีบทบาทไปในแง่ของการใช้อำนาจที่ปราบปรามฝ่ายคอร์รัปชันหรือใดๆก็ตามแต่กิจการการเมืองครั้งนี้เนี่ยตัวของซอสุขาก็ถูกดันขึ้นมารองรับนโยบายของรัฐบาลเช่นเดียวกับเตียเซงฮาซึ่งเป็นลูกของเตียบันแล้วก็ดำรงตำแหน่งแทนนายเตียบันในกระทรวงกลาโหมสับสนนิดนึงเพราะพ่อของนายโสแข่งเป็นสมเด็จกลาโหมแต่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อถูกรุกไล่อย่างนี้มาจนกลายเป็นวาระประจำไปแล้วในกรณีของ นายซอเข่งซึ่งพูดง่ายๆว่าพวกฝ่ายเสรีเนี่ยมักจะยึดโยงว่านายซอเข่งเนี่ยจะช่วยเหลือประชาชนใดๆก็ตามแล้วครั้งนี้ก็มีข่าวปล่อยออกมาข่าวลือออกมาว่าซอเข่งเนี่ยจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนฮุนมาแนตถ้าหากมีการปราบปรามประชาชน ยังไม่ทัน 24 ชั่วโมงเลยค่ะซอเข่งก็ออกหนังสือว่าตนเองเนี่ย ไม่คิดที่จะมาเล่นการเมืองอีกแล้วเป็นการดับฝันพวกฝ่ายเสรีที่ ฮุนเซนเรียกว่าพวกจรุนนิยมการกระทำของนายซอเข่งอย่างเงี้ยก็เป็นการพยุงอำนาจของลูกชายตัวเองไว้ด้วยเพราะว่าดูไปแล้วเนี่ยแค่ 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ซอสคาดูจะทำงานล้ำไปหน่อยและอาจจะทำงานที่อาจจะไม่เข้าตาอำนาจเก่าก็เป็นได้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องสอเข่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโยงไปกรณีจับกลุ่มกวาดล้างกลุ่มที่ทำท่าจะลุกฮือขึ้นมาแค่ รวมตัวกันเป็นม็อบที่ลานประชาธิปไตยซึ่งไม่ได้ใช้งานมาร่วม10ปีแล้วนะคะที่ลานแห่งนี้ของกัมพูชาเนี่ยมีการเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ปิดสมาคมอะไรต่างๆรวมทั้งพระสงฆ์บางสำนักด้วยนะคะบางอารามด้วยที่มีตำรวจเข้าไปยื่นโนติสให้เซ็นรับทราบถึงห้ามการใช้โซเชียลมีเดียในการที่จะไปส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจหรือว่าต่อต้านรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าเถรวาทในกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ย ว่างๆแล้วเสียมโคกก็จะเชิญใจเถรีมาคุยกับเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ก็มันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมันอาจจะเป็นจริต ของพระสงฆ์เขมรเลยก็เป็นได้ที่เขาเนี่ย มักจะ เข้าร่วมในการแสดงออกถึงเจตจำนงทางการเมืองมาตลอดนะคะต้องเล่าให้ฟังว่าระบอบของพนมเปญก็กำราบได้อย่างเสร็จสรรพเช่นกันทีนี้มาลงรายละเอียดว่าฝ่ายเสรีซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าคือมีแนวคิดแง่ที่ว่าประชาชนควรจะมีสิทธิ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ใดๆก็ตามตลอดจนนักวิชาการที่ออกมาส่งซุ้มเสียงส่งสัญญาณถึงการที่กัมพูชาเข้าไปเข้าร่วม CLV เนี่ยไม่น่าจะเป็นผลดี กลุ่มเด็กๆหรือเยาวชนที่ถูกจับตัวไปนั้นเนี่ย มีทั้งมีพี่ชายเป็นแกนนำการประท้วงในต่างประเทศที่ญี่ปุ่นหรือว่าเป็นหัวหน้ากรรมกรแรงงาน ที่เกาหลีใต้แล้วญาติพี่น้องของเขาก็ถูกจับแต่บางคนก็หนีออกนอกประเทศไปทันนะคะมีน้องชายของไฮวันนาแกนนำจลนาประชาธิปไตยที่ญี่ปุ่นซึ่งน้องชายของเขาเป็นนักเรียนทุนฟุลไบรท์แต่ยังไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศก็มาถูกจับกุมที่ชายแดนปอยเปตระหว่างทางที่กำลังจะข้ามชายแดนมายังประเทศไทยนี่คือเหตุการณ์ สั้นๆกลุ่มนี้มีตัวตนจริงและถูกจับกุมไปโดยที่บัดนี้ระบอบพนมเปญก็ยังไม่ได้แจ้งข่าวสารว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนกลุ่มนี้เพราะว่าพี่น้องของเขาซึ่งอยู่ในต่างประเทศก็กำลังเฝ้าติดตามแต่ก็มากกว่า72 ชั่วโมงหรือว่ามากกว่า3วันเข้าวันที่5แล้วนะคะสำหรับบางรายที่ถูกจับตัวไปแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มต่างๆที่เป็นยุวชนในสถาบันการศึกษาในสถาบันการรวมตัวเช่นสถาบันปัญญวันหรือว่ากลุ่ม ปัญญาชนกลุ่มนักเขียนกลุ่มอะไรต่างๆเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ก็ถูกจับตัวไปด้วยเช่นกัน ทีนี้มันก็มีทั้งตัวจริงทั้งตัวปลอมนะคะในกลุ่มที่ถูกกวาดล้างเป็นละลอกเนี่ย 40-50 คนเหล่านี้เนี่ย ฝ่ายที่เป็นนักประชาธิปไตยหรือฝ่ายจรนิยมเสรีนิยมของกัมพูชาเนี่ยก็ออกมายอมรับว่าบางกลุ่มนั้นได้สร้างตัวตนปลอมๆขึ้นมา เพื่อที่จะให้มีการเกิดกระแสว่าตัวเองถูกกวาดล้างแล้วก็ถูกนำตัวไปจองจำในเรือนจำเพื่อที่จะให้เกิดภาวะที่รู้สึกตื่นกลัวในกลุ่มผู้ที่กำลังจะสร้างเครือข่ายของกลุ่มเยาวชนขึ้นมา ซึ่งเมื่อมองถึงเหตุการณ์แบบนี้เลยก็จะได้เห็นเลยว่านี่เป็นอะไรที่แยบยลมากนะคะ เรียกว่า100ปีก็ไม่มีใคร ทำให้ สมเด็จ ฮุนเซนและก็สมเด็จฮุนมาแนตลูกชายเนี่ยเพลี่ยงพล้ำในทางการเมืองได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีของนายซอเขงหรือในกรณีของการสร้างตัวตนเยาวชนปลอมๆขึ้นมาแล้วก็ทำการกวาดล้างไปพร้อมๆกับกลุ่มที่เป็นตัวตนจริงๆไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือแค่มีแนวคิดแค่นั้นเองยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเรียกว่าเป็นการแบบใช้โอกาสนี้กวาดล้างเยาวชนที่มีแนวโน้มจะต่อต้านรัฐบาลรวมทั้ง ได้สร้างกลุ่มยุวชนที่เป็น คล้ายๆกับเป็น IO ของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะ กวาดล้างสร้างลักษณะของการทำให้เห็นเช่นเดียวกับกรณีของอดีต สมเด็จกลาโหมซอเข่งซึ่งไม่ได้อยู่ในครม.แต่เมื่อถูกพาดพิงถึงหรืออาจจะเป็นในฝ่าย ข่าวกรองของ ระบอบสมเด็จซึ่งมีลูกชายนั่งดูแลอยู่ก็คือลูกชายคนที่สองในฮุนมานิตหรือว่าพลเอกฮุนมานิตตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดขณะนี้เนี่ย ดูแลในส่วนนี้มาตั้งนานแล้วนะคะเป็นตั้งแต่ ใน เรียกว่าในปี 2013 ตอนที่มีเหตุการณ์ การ ใช้กลอุบายทางการเมืองกับพรรคสงเคราะห์ชาติระหว่างนายสำรังสีและนายเกิมสุขานั้นก็มีวิธีกลวิธีของฝ่าย IO หรือว่าปฏิบัติการเชิงจิตวิทยาปฏิบัติการด้านลับมีลักษณะที่พิเศษนะคะและครั้งนี้เนี่ยก็ได้เห็นเลยว่านี่เป็นลักษณะที่พิเศษและน่าสนใจไม่น้อยอะค่ะคือต้องเข้าใจอะนะคะว่ามันคือระบอบที่ทำให้เห็นถึงวิธีของการที่จะรุก ไล่ ฝ่ายตรงข้ามของตนให้จำนนเลย ใช่ไหมคะ จริงอยู่ในกรณีที่เกิดม็อบต่างๆในต่างประเทศนี่เกิดขึ้นจริงแต่ในขณะเดียวกันม็อบภายในประเทศซึ่งไม่ได้เกิดขึ้น จริงแค่มีการรวมตัวกันในกลุ่ม ของเยาวชนเท่านั้นแต่ก็มีการกวาดล้างอย่างเป็นระบบด้วยแล้วก็มีการสร้างเครือข่ายขึ้นมาให้ดูเหมือนว่านี่เป็นระบบที่ต่อต้านรัฐบาลที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องปราบแล้วก็มีเป็นจำนวนมากแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีการเปิดเผยฝ่ายสายเสรีหรือฝ่ายจรุนนิยมของกัมพูชาว่าผู้ที่เปิดเผยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักวิชาการด้วยนะคะว่าเพราะว่าคนเหล่านี้เขาจะรู้ว่าค่ะว่าใคร คือเยาวชนหรือว่าแกนนำในเครือข่ายต่างๆแต่เมื่อมีการจับกุมและกวาดล้างหรือว่านำรูปเยาวชนเหล่านี้มาถ่ายแล้วก็โชว์ต่อสาธารณะก็ปรากฏว่าคนเหล่านี้เนี่ยไปมีส่วนร่วมอยู่ในอดีตลูกชายคนที่3ของสมเด็จฮุนเซนคือฮุนมานีเนี่ยเป็นผู้ดูแลเขาเรียกว่าสหพันธ์เยาวชน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วทำงานเป็นเหมือนเครือข่ายด้านมวลชนให้แก่พรรคประชาชนกัมพูชา เป็นส่วนที่กว้างขวางมากแล้วมีอยู่ในทุกสถาบันการศึกษาเลยคนเหล่านี้เมื่อเข้าไปเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมตั้งแต่ระดับวิทยาลัยอุดมศึกษาเนี่ยจะทำงานเชิงการเมืองให้แก่รัฐบาลให้แก่พรรคประชาชนกัมพูชาและขณะนั้นเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีปัจจุบันคือเอกอุดมฮุนมณีซึ่งเป็นน้องชายของนายกรัฐมนตรีฮุนมาแนตเนี่ยเป็นผู้ดูแลแล้วก็ดูแลมาตั้งแต่ปี 2013 ด้วยนะคะคือร่วม 10 ปีเลยแล้วก็ยังมีอยู่ถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เอกอุดมฮุนมณีเนี่ยทำโปรเจกต์อะไรก็ตามเช่นเดียวกับเมื่อ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งมีพิธีสมโภชการขุดคลองฟูนันเตโชก็จะมีกลุ่มสนับสนุนเหล่านี้ที่เป็นเยาวชนเนี่ยไปเป็นเครือข่ายในการแสดงออกหรือว่าในแสดงลักษณะแบบมวลชนจัดตั้ง แต่ครั้งนี้เมื่อฝ่ายของกลุ่มที่เรียกว่าเสรีนิยมใหม่ในกัมพูชาซึ่งมันก็ค่อนข้างจะถูกจับกุมไปมากนะคะในแกนนำหลักๆจริงๆก็ไม่ได้ สามารถที่จะทำให้เกิดการตื่นรู้อย่างวงกว้างแต่พวกคนเหล่านี้ถูกจับไปติดคุกตั้งแต่แรกๆและตั้งแต่มีการปูดกันเรื่องโครงการCLV มาตั้งแต่แรก ทีนี้ทำไมระบอบพนมเปญถึงสามารถจัดการได้เอาอยู่นะคะเอาอยู่ในที่นี้คือมี2ระบบ2ระดับ2ระดับก็คือว่าในระดับของที่กลุ่มคนที่เขาไม่เคยไว้วางใจเลยแต่ต้องแบ่งปันทางอำนาจอย่างเช่นตระกูลซอหรือตระกูลอดีตตระกูลเจียซิมซึ่งผูกพันมากับ3แกนหลักของพรรคประชาชนกัมพูชาคือนายเจียซิมนายเฮงซัมรินแล้วก็นายฮุนเซนทีนี้เมื่อบทบาทของ นายซอเข่งซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าซอเข่งเนี่ยเป็นความหวังของฝ่ายประชาธิปไตยก็ได้คือความที่อำนาจ ทุกฝ่ายในระบอบพนมเปญเนี่ยมันยึดโยงกับตระกูลของฮุนเซนมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานของกองทัพ ในหน่วยงานของกรมตำรวจ พูดตรงๆเลยว่าแม้แต่รัฐมนตรีมหาดไทยอย่างนายซอสุขาลูกนายซอแข็งไปนั่งอยู่ แต่จริงๆแล้วอำนาจของกรมตำรวจเนี่ยมันได้ถูกกระชับอำนาจ อยู่ในระบอบของตระกูลฮุนมาตั้งนานแล้วนะคะ มาตั้งแต่แรกเริ่มเลยก่อนทำการรัฐประหารในปี 1997 ก็ได้ เพราะว่าในตอนที่มีการทำรัฐประหารในปี 1997 นั้นเนี่ย ฮุนเซนก็คุมกองกำลังกรมตำรวจทั้งหมด แล้วก็หลังจากที่มือขวาของเขาได้เสียชีวิตไป แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นพ่อของลูกเขยคนโตของเขาค่ะนะเป็นที่รู้กันนะคะ สามีของฮุนมานาเนี่ยค่อนข้างจะ ไปรับตำแหน่งตรงนี้แทนบิดาของตนในฮอกรองดี ซึ่งเสียชีวิตไป แล้วก็เคยเป็นมือขวาให้กับ พ่อตาของตัวเองคือสมเด็จฮุนเซนมาตลอด อย่างไรก็ตามเนี่ยในระหว่างที่ว่างเว้นที่ผ่านมา แม้ว่าจะส่งลูกเขย แต่เขาก็มีหลานชายคนหนึ่ง ซึ่งมีตำแหน่งในครม.ของคุณมาแนทด้วยชื่อว่าแนทซาเวินไปดูแลตัวนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในอำนาจเบ็ดเสร็จของกองทัพหรือในกระทรวงมหาดไทย หรือแม้แต่ฝ่ายข่าวกรองก็เป็นลูกชายของตนทั้งหมดเลย และถ้าไม่ใช่ลูกชายก็เป็นเขยที่ใกล้ชิดมากนะคะ ทั้งหลานเขยแล้วก็ลูกเขย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า คนที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือนายซอเคง เพราะมักจะถูกอุปโลกขึ้นมาว่าเป็นฝ่ายที่จะมาคานอำนาจให้แก่กลุ่มที่ต่อสู้กับสมเด็จฮุนเซนอยู่ร่ำไปอยู่ร่ำไปทุกๆวาระอานัตที่มีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้น และจะเป็นเหตุการณ์ที่โน้มไปในทางด้านที่ เกิดความหวาดกลัวว่า ระบอบพนมเปญอาจจะใช้อำนาจของกองกำลังอย่างเข้มข้น ปราบปรามประชาชน ซึ่งมันมีภาพอย่างนั้นให้เห็นในล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ มีการ เรียกระดมพล แล้วก็มีการสรรพกำลังหนุนกันทุกฝ่ายเลย มากกว่า พูดไปแล้วเนี่ยอาจจะมากกว่าจำนวนอันน้อยนิดของผู้ที่จะคิดจะทำการประท้วงด้วยซ้ำไป แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยก็ยังเกิดเหตุการณ์ที่เป็น reaction ของการจับกุมเยาวชน แล้วก็จริงๆแล้วจะพูดว่าเป็นพวกปฏิวัติสีตามภาษาของระบอบพนมเปญก็ได้เนี่ย ก็ถ้าเอากันตามเนื้อผ้าแล้วมันอาจจะน้อยนิดแค่หยิบมือไม่ถึง10คน15คนอะไรเงี้ยก็ดูจะน้อยนิดไป ฝ่ายข่าวกรองหรือฝ่ายจัดตั้งของระบอบพนมเปญก็เลย หาตัวแทนขึ้นมาหนุนมาวางให้มันเกิดภาพของการเคลื่อนไหวที่น่าหวั่นเกรงพรึบพรับขึ้นมา50 70อะไรไป แล้วก็มีการ จับกุมไป แล้วก็บอกว่านี่คือกลุ่มที่กำลังทำอะไรต่างๆ รวมทั้งมีเพาะต่างที่เป็นหลักฐานนะคะ เพาะต่างคือหลักฐานพวกอาวุธอะไรที่เป็นสนับเพลาอะไรต่างๆ ดูเป็นการสร้างแบบระบบจัดตั้ง ถ้าเราอยู่เมืองไทย เราเคยผ่านเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องของการประท้วงกันมามากมายเนี่ยจริงๆแล้ว เขมรเนี่ยดูมีลักษณะที่ค่อนข้างจะมองสถานการณ์ออกนะคะการเมืองที่กัมพูชาซึ่งมันดูไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างกลยุทธ์ขึ้นมาแล้วกลยุทธ์อันนั้นเนี่ยก็เป็นฝ่ายของจารีตอำนาจเดิมจริงๆมันยากมากที่คนอย่างซอเคงเนี่ยจะกล้าหืออือแล้วก็ทำอะไรอย่างที่ ฝ่ายสายเสรีเนี่ยตั้งความหวังนะคะเธอก็ มองเห็นแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซ้ำๆถ้ามองผ่านเข้าไปเนี่ยเป็นเรื่องซ้ำๆแต่การตื่นรู้ในระบอบประชาธิปไตยเป็นไปลักษณะอย่างนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ที่ญี่ปุ่นซึ่งการจัดตั้งของรัฐบาลใหม่คือฮุนมาแน่เนี่ยซึ่งกำลังจะครบ1ปีนะคะแล้วก็มีการโปรโมทอย่างมากเลยถึงความสำเร็จของเขาอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีข้อชี้ชัดระบบของการจัดตั้ง ของระบอบพนมเปญเนี่ย เป็นไปในลักษณะแบบโปรเจียมานิตหรือเปล่าไม่ทราบก็คือมีลักษณะจัดตั้งในแบบระบอบสังคมนิยมเลยอะค่ะ ไม่ว่าผู้นำจะเหยียบย่างไปที่ไหนในการส่องสแกนถึงผู้ที่จะหืออือหรือต่อต้านเนี่ยมันจะถูกบดบังแล้วก็กดทับไม่ให้เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยตัวสมเด็จกลาโหมสอเข่งเนี่ยถึงกับต้องส่งเขาเรียกว่าอะไรโฆษกประจำตัวออกแถลงการเป็นภาษาหนังสือทำเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยต้องเข้าไปพัวพันหรือว่าเป็นการแสดงออกเจตจำนงต่อความจงรักภักดีต่อสมเด็จฮุนเซนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะที่อีหลักอีเหลือแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อลูกชายของตนซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นแต่กับตระกูลซอนะคะแม้แต่ตระกูลเตียเองก็เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็จะมี reaction อย่างเงี้ยค่ะเป็น reaction ในลักษณะที่เหมือนกับ จะแสดงให้เห็นว่าระบอบพนมเปญของระบอบของตระกูลฮุนเนี่ยไม่ได้ไว้วางใจใครมากๆบางทีเนี่ยเขาก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะปราบ เพื่อที่จะกดหรือเพื่อที่จะแบบ exercise หรือว่าซ้อมรับมือกับเหตุการณ์นั้นๆแล้วบางทีก็เป็นผู้ปล่อยข่าวออกมาเองด้วยซ้ำไปว่าเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วคนคนนี้ จะขึ้นมาเพื่อมาแข่งกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาแนตหรือเปล่าใช่คนนี้หรือนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วตัวตนของการที่จะปูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ซอเคงเพราะเขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะมาแข่งบารมีกับฮุนมาแนตได้เลยตัวเขาเองก็สูงวัยไม่ต่างกับฮุนเซนแล้วก็ ในการที่เขาได้รีไทร์ไปแล้วตั้งแต่การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆที่เป็นทางการเมืองอีกแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยแต่มันเป็นไปได้ว่า นี่คือความไม่ไว้วางใจต่อตระกูลซอเป็นคำรบสองจากซอรุ่นพ่อมาเป็นซอรุ่นลูกคือซอสกขาในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเวลานี้ เราต้องจับตาเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยชะตากรรมของซอสกขาเนี่ยอาจจะไม่ปกติก็ได้ที่การที่คุณพ่อของเขาถูกเพ่งเล็งการที่คุณพ่อของเขาถูกปล่อยข่าวว่าจะขึ้นมา แข่งขันบารมี กับ ผู้นำคนปัจจุบันซึ่งเป็นผู้ที่เป็นเสมือนตัวแทนของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไม่ต่างกันก็คือว่าเป็นไปได้ว่าประชาชนเนี่ยยังมองตระกูลซอทั้งพ่อและลูกคือทั้งซอเคงและก็ซอสกขาเนี่ยเป็นเหมือนความหวังที่จะถ่วงดุลอำนาจกับระบอบพนมเปญในนามของตระกูลฮุนเวลานี้ทั้งหมดนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันครั้งต่อไปค่ะ หากท่านชอบการวิเคราะห์การเมืองของเรานะคะ โปรดกดติดตาม ดิฉันก็จะทำไลฟ์ออกมาเท่าที่สถานการณ์ใหม่ๆในกัมพูชารวมทั้งหัวเรื่องใหม่ๆที่เราต้องการจะนำเสนอแล้วกลับมาพบกันค่ะ สวัสดี